Asset Story วันนี้นะคะ เราเปิดมาด้วยบรรยากาศที่เขียวชอุ่มค่ะ เพราะตอนนี้เจอยู่กันที่แม่ริมนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะเจตั้งชื่อให้ว่าสายหมอกนะคะ ขายในราคา แปดจุดแปด ล้านบาทค่ะ โดยเขาจะตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบจุดหนึ่ง ตารางวาค่ะ มีด้วยกัน สอง ห้องนอนค่ะ และ หนึ่ง ห้องทำงานนะคะ และยังมีห้องที่สามารถทำเป็นห้องอเนกประสงค์ได้อีก หนึ่ง ห้องเลยด้วยกันนะคะ มีทั้งครัวไทยและครัวฝรั่งครบเลยค่ะ จุดเด่นของ location ที่บ้านหลังนี้นะคะ คือวิวทุ่งนา ความเงียบสงบ และผู้คนที่เป็นมิตรค่ะ location ที่บ้านสายหมอกตั้งอยู่นะคะ เขาจะตั้งอยู่ในตำบลแม่แรมค่ะ อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ อยู่ในโครงการขนาดเล็กค่ะ ซึ่งแต่ละหลังนะคะ จะมีคนอยู่อาศัยกันประจำทุกหลังเลยนะคะ ผู้ที่อยู่อาศัยที่นี่นะคะ จะเป็นผู้ที่เกษียณค่ะ หรือว่าจะ work from home นะคะ มีทั้งต่างชาติค่ะ และก็มีคนไทยค่ะ และสมาชิกลูกบ้านล่าสุดของโครงการนะคะ คือชาวสิงคโปร์ค่ะ โดยโครงการที่นี่นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นโครงการขนาดเล็กนะ แต่ความปลอดภัยเขาสูงมากเลยค่ะ หากเราจะเดินทางเข้าเมืองนะคะ จะใช้เวลาเพียง ยี่สิบห้า นาทีค่ะ คาเฟ่แอนด์รีสอร์ทนะคะ หรือว่า เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ ใกล้มากเลยค่ะ เดินทางเพียง ห้า นาที จะไปตลาดสดนะคะ ตลาดที่ใกล้คือตลาดแม่ริมค่ะ เดินทางเพียง สิบ นาทีเท่านั้น กาดฝรั่งค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะ มีความสะดวกสบายครบเลยค่ะ มีแม้กระทั่งสตาร์บัคนะคะ ร้านชาบูค่ะ คลินิก ร้านขายยานะคะ มีริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มีทุกอย่าง ตรงนี้ก็เดินทางเพียง สิบสาม นาทีเท่านั้นค่ะ แมคโครแม่ริมนะคะ เดินทาง สิบสี่ นาทีค่ะ สนามกอล์ฟใกล้ๆนะคะ สนามกอล์ฟซัมมิตกรีนวัลเล่ค่ะ สิบสาม นาที โรงพยาบาลใกล้ๆค่ะ มีโรงพยาบาลสันทรายนะคะ สิบแปด นาที โรงพยาบาลนครพิงค์ สิบเก้า นาทีค่ะ หากเราจะไปเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่นะคะ สามสิบ นาที เดินทางไปสนามบินใช้เวลาเพียง สี่สิบ นาทีค่ะ ตรงนี้เจก็พามาอยู่บริเวณสวนด้านหน้าบ้านกันก่อนเลยนะคะ ตรงที่เจอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นโรงจอดรถค่ะ ตรงนี้เขาทำมีหลังคาอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้สามารถจอดในร่มได้ถึง สอง คันแบบรวมๆเลยนะคะ และยังสามารถจอดพวกมอเตอร์ไซค์ได้เพิ่มด้วยนะคะ หากใครที่เป็นสายปั่นจักรยานออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะจอดได้เพียบเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มีเพื่อนบ้านมาทักทายนะคะ ซึ่งคือน้องสุนัขค่ะ น้องชื่อลิซซี่นะคะ อันนี้เป็นน้องหมาของลูกบ้านในโครงการนี้เช่นกันนะคะ เขาอยู่ข้างบ้านเราเองค่ะ อันนี้ก็เป็นบริเวณถนนด้านหน้าบ้านของเราแล้วนะคะ และสังเกตเห็นว่าโล่งโปร่งมากเลยค่ะ และนี่คือวิวที่ครั้งแรกที่เจมาที่นี่แล้วเจประทับใจมากเลยนะคะ ครั้งแรกที่เจมาที่นี่เนาะ มาพร้อมสายฝนเลยค่ะ แล้วบรรยากาศของบ้านหลังนี้เจบอกเลยนะว่าเราสามารถที่จะนั่งอยู่ทุกมุมของบ้าน แม้กระทั่งส่วนในบ้านของเราเองนะคะ และออกมาเดินเล่นบริเวณด้านหน้าบ้านตรงนี้นะคะ ก็จะรู้สึกว่ามันโล่งโปร่งและมันเงียบสงบและเย็นสบายมากค่ะ ถ้าสังเกตตอนนี้นะคะ นี่ก็จะมีลมเอื่อยๆ คอยแบบนี้นะคะ มาเรื่อยๆเอื่อยๆ ทั้งวัน เจบอกเลยว่า <laughs> เจอยู่ที่นี่นะ น่าจะต้องง่วงนอนทั้งวันค่ะ เพราะว่าลมมันเย็นแล้วอากาศมันเย็นมากจริงๆค่ะ และนั่นคือเหตุผลที่ตั้งชื่อบ้านหลังนี้นะคะ ว่าสายหมอกนะ เพราะว่าหากเราตื่นเช้านะคะ บ้านหลังนี้มีสายหมอกให้เราเห็นด้วยนะ และทุ่งนาที่เราเห็นตอนนี้นะคะ ตอนนี้เขากำลังปลูกอยู่นะคะ น่าจะรออีกประมาณ สองสาม เดือนเนาะ ตรงนี้ก็จะสวยแล้วนะคะ แล้วนี่เป็นวิวที่แบบเราจะได้เห็นทุกวันนะคะ หากเรามาอยู่บ้านที่นี่นะคะ มาครั้งแรกเจก็รู้สึกว่า อุ๊ย มันดูไกลนิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอจังหวะที่เราขับรถกลับเข้าไปในเมืองอย่างเงี้ยค่ะ เฮ้ย แบบว้าวเลยนะคะ และอย่างวันนี้ที่มารีวิวนะคะ เป็นครั้งที่สองที่มาบ้านหลังนี้นะคะ รู้สึกว่าขับรถสะดวกมาก แล้วก็ใกล้เมืองมาก ที่สำคัญอยู่ในธรรมชาติจริงๆ และตอนแรกอะเจแปลกใจมากนะว่าใครจะมาอยู่แม่ริมแบบนี้อะไรแบบนี้นะคะ คิด คิดในใจนะคะ ใช่ แต่จริงๆแล้วอะค่ะ หลายคนน่ะมาอยู่แม่ริมกันอยู่แล้วนะ แต่เจเองมากกว่าที่ไม่เคยมาสัมผัสวิถีชีวิตของแม่ริมนะคะ เรามักจะมาเที่ยวแค่ที่ท่องเที่ยวใช่ไหมคะ แต่ว่าครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่เราได้มาเรียนรู้วิถีชีวิต หมายถึงว่าได้มาดูมาสัมผัสวิถีชีวิตจริงๆของคนที่เนี่ย เรารู้สึกเลยว่ามันน่าอยู่มากๆเลยนะคะ บ้านหลังเนี้ยเจคิดว่าเหมาะสำหรับเป็น vacation home นะคะ หรือว่าบ้านที่อยู่อาศัยจริงนะ เพราะว่าคนที่อยู่โครงการนี้ทั้งหมดอะค่ะ ทุกคนก็อยู่อาศัยจริงกันที่นี่เลยนะคะ และที่เจสัมภาษณ์เจ้าของบ้านที่เขาฝากเจขายมาเนาะ เขาเล่าให้เจฟังว่าเวลาเขาออกมาเดินเล่นหรือออกกำลังกายค่ะ บริเวณชุมชนนี้นะคะ สมมุติเราเดินออกไปตรงสุดถนนตรงนั้นนะคะ ก็จะออกไปตรงนอกโครงการแล้วนะ เวลาเราไปเดินเล่นตรงชุมชนตรงนี้ค่ะ ทุกคนเขาจะคุ้นชินกับชาวต่างชาตินะ คือทุกอย่างก็จะเป็นอะไรที่น่ารักมากค่ะ ที่น่าจะเป็นคนไทยนะคะ ที่อยู่ผสมผสานกันกับยูโรเปียนนะคะ ชาวยุโรป แล้วก็เป็นเพื่อนบ้านกันน่ารัก อยู่กันแบบเงียบสงบเลยค่ะ ฟังเสียงนก เสียงลม เอื่อยๆ อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะกลับเข้ามาสู่ในตัวบ้านกันแล้วนะคะ นี่ อันนี้ก็ครั้งแรกที่เจมาบ้านหลังนี้เจก็ประทับใจเช่นกันค่ะ คือตัวบ้านเขาจะเล่นสเต็ปขึ้นไปบนเนินเรื่อยๆค่ะ และตามข้างทางนะคะ ก็จะมีต้นไม้นานาชนิดเลยค่ะ ที่เจ้าของบ้านนะคะเขารังสรรค์และเขาก็เนรมิตด้วยตัวเองในแต่ละจุดนะคะ และบ้านหลังนี้นะคะเขามีแม่บ้านที่ดูแลประจำอยู่แล้วนะทำให้บ้านน่ะสภาพดีมากๆเลยค่ะ บ้านตอนนี้นะคะที่เจมารีวิวนะคือพร้อมย้ายเข้าอยู่เลยค่ะ เก็บกระเป๋าย้ายเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ และต้นไม้ต้นนี้ค่ะ เจนึกว่าเป็นต้นไม้ปลอมค่ะ แต่จริงๆเขาเป็นของจริงนะ สวยแบบนั้นเลยอะค่ะ มุมนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่ประทับใจนะคะ มันเป็นมุมที่เขียวๆ ทุกอย่างดูเขียวไปหมดเลย เนี่ยค่ะ หากใครที่แบบเป็นสาย work from home แล้วไม่ต้องเดินทางไปในเมืองทุกวันนะคะ เจมองว่าบ้านหลังนี้คือตอบโจทย์แบบนั้นเลยนะคะ เพราะว่ามันเงียบมาก ได้อยู่กับตัวเอง ได้พักผ่อนในทุกๆวัน เหมือนเราแบบอยู่รีสอร์ทหรือว่านึกถึงว่าเจเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยมานอนแบบที่พักที่เงียบสงบแบบเนี้ยค่ะ คือมัน feel นั้นเลยจริงๆนะ ข้างหน้าบ้านอย่างตอนนี้ที่ตาเจเห็นนะ คือเห็นทุ่งนาและต้นจามจุรีต้นใหญ่ เจจะพยายามอธิบายบรรยากาศที่เจสัมผัสได้นะ เพราะว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านที่ตั้งแต่เจรีวิวมา เป็นบ้านหลังแรกที่รู้สึกได้ถึงธรรมชาติจริงๆ คือมาปุ๊บเรารู้สึกว่าเออเข้าใจละว่าทำไมคือเราสามารถแบบนั่งเล่นนอนเล่นได้ทั้งวัน เพราะว่าอันนี้คือบีบแรกที่เจฟังจากเจ้าของบ้านมานะคะ อ่ะ อันนี้แวะมาเที่ยวตรงนี่เนี่ยเขาก็จะมี step มีมุมนั่นมุมนี่อะไรเงี้ยค่ะ อ่ะ อย่างตำแหน่งที่เจยืนอยู่ตรงนี้นะคะ มุมนี้เจมองว่าหากใครที่อยากมีสระว่ายน้ำนะคะ สามารถที่จะทำบริเวณนี้ได้เลยนะ เพราะว่าบริเวณตรงนี้กว้างมากค่ะ และยาวเช่นกันค่ะ ตรงนี้ก็ใส่เป็นหญ้าเทียมไว้นะคะ แล้วก็มีที่นั่งเล่นค่ะ ดูความละเมียดละไมในการที่เขาแบบดูแลบ้านนะคะ ของเจ้าของบ้านนะคะ มีการเลือกกระทงกระถางแต่ละจุดให้แบบสอดรับ ทุกอย่างเวลาเดินเข้ามามันจะเป็น harmony เดียวกัน พลังงานมันจะนิ่งๆ ตอนนี้เราก็จะมาอยู่บริเวณทะเลหน้าหน้าบ้านนะคะ ซึ่งตรงนี้อยู่ใน indoor แล้วนะคะ ก็มีหลังคาและพัดลมที่เราเห็นทุกจุดภายในบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะเห็นหลากหลายดีไซน์เลยแหละ พัดลมที่ใช้ในบ้านหลังนี้คือของมิสเตอร์เคนทั้งหลังเลยนะคะ เวลาเรามาถึงบ้านเหนื่อยๆนะคะ เราก็นี่เลย จริงๆเรามีที่นั่งเล่นชมวิวพักผ่อนเรามาตั้งแต่หน้าบ้านเลยนะ จริงๆข้อดีของการที่ทำ step หรือว่าทางเดินลาดยาวอะค่ะ มาจนถึงตัวบ้านอะมันทำให้เราได้เหมือนแบบสลัดความเหนื่อย ความวุ่นวาย เวลาเราไปข้างนอกบ้านเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราเจอธรรมชาติอะทุกอย่างมันจะเริ่มปรับอารมณ์เราอะค่ะ ให้มันนิ่งขึ้นเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนมาถึงตรงบริเวณตรงเนี้ยที่เราอยู่บริเวณ terrace หน้าบ้านละ มันเราได้พักผ่อนจริงๆอะค่ะ และวิวที่เจเห็นเหมือนเดิมค่ะ วิวทุ่งนาและต้นจามจุรีนะ อันนี้เขาก็ตั้งใจที่จะวางเป็นโซฟาตัวใหญ่ๆนะคะ เพราะว่า บ้านหลังเนี้ยมันออกแบบมาแบบนั้นจริงๆค่ะ คือสามารถพักผ่อนในทุกมุมของบ้านจริงๆ และทุกพื้นที่ใช้งานได้จริงค่ะ และดูแลง่ายด้วยค่ะ อ่าซ้ายมือของเจตรงนี้นะคะ จะเป็นอ่างอาบน้ำค่ะ ซึ่งอ่างอาบน้ำตัวนี้ก็หลายแสนอยู่นะคะ และโดยรอบนะคะ เขาก็จะใส่ต้นไม้ค่ะ ใส่ความเป็นพื้นที่สีเขียวนะคะ ให้เวลาเราแช่อ่างตรงนี้นะคะ ก็จะไม่มีใครที่จะมองเข้ามาเห็นได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามีธรรมชาตินะคะพรางตาให้หมดแล้ว เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไป ในบ้านนะคะ เจจะพอแวะมาดูตรงนี้นิดนึงนะคะ ที่เจยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นเคาน์เตอร์บาร์ เอาเป็นเครื่องชงกาแฟนะคะ วางไว้ ลองนึกถึงว่าเวลาเราแบบ ชิลๆอยู่บ้าน work from home นะคะ หรือว่าคนเราเกษียณไวขึ้นใช่ไหมคะ แล้วเราแบบมาพักผ่อนที่บ้านหลังเนี้ย เจมั่นใจว่าเราจะมีเวลาในการใช้ชีวิต ละเมียดละไม ในการใช้ชีวิตในแต่ละเวลาของเรานะคะเช้ามาเราอาจจะตื่นเช้ามามาโยคะ มาเดินออกกำลังกายนะคะ แล้วเราก็มาชงกาแฟด้วยตัวเองเนี่ยเราวันนี้เราอยากนั่งโซฟาตรงใน terrace เพราะฝนตกปรอยๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จิบกาแฟไปอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าในวันที่แบบแดดดีๆ แดดอ่อนๆ เราก็จะไปนั่งบริเวณแบบเก้าอี้ต่างๆ ตามจุดในสวนของเรามากมายตรงนี้นะคะ เราก็สามารถนั่งแล้วก็ take time กับเขาได้นะ ฟินมากจริงๆค่ะอ๋อด้านหลังของเจนนะคะ จะใส่เป็นเครื่องออกกำลังกายให้นะ ซึ่งอันนี้ก็คือใช้งานได้จริงเราออกกำลังกายได้เลยนะ มีตู้เก็บของด้วยค่ะ และทางด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นทางที่เดินเชื่อมไปยังด้านข้างบ้านยังห้องเก็บของนะคะ และมุ่งไปถึงครัวไทยได้ค่ะ เดี๋ยวเจพาไปดูทีหลังอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้เราจะเข้าสู่ตัวบ้านแล้วค่ะ ตรงนี้เขาก็จะติดเป็นบานเลื่อนไว้นะคะ ซึ่งติดมุ้งลวดให้แล้วเช่นกันนะคะ ในวันที่อากาศดีนะคะ เราก็สามารถที่จะเปิดโฟลมแบบโฟๆไปเลยนะคะ หรือว่าเราจะ ปิดมุ้งลวดกันยุงก็ได้เช่นกันค่ะ เข้ามายังภายในบ้านนะคะ ฟังก์ชันบ้านจะเข้าใจง่ายและที่สำคัญสวยและมีเอกลักษณ์ในแบบของเขาเองนะคะ ที่นี่จะเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ step ไม่มากค่ะ เดินสะดวกมากเลยตั้งแต่เราจอดรถปุ๊บแล้วก็ค่อยๆเดินเข้ามาเรื่อยๆไม่เหนื่อยเลยนะ อ่ะอย่างโซฟาตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นหนังจริงนะคะ พวกงานเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวแต่ละชิ้นนะคะ ของที่นี่เขาซื้อมาจากชนินนะคะ ซึ่งชนินเนาะเขาก็จะเป็นคุณภาพของเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวแต่ละอันน่ะเขาจะมีคุณภาพอยู่แล้วนะ อย่างโซฟาตัวที่เจนั่งอยู่นะคะ ตัวนี้ก็ประมาณ หนึ่งแสน เอ็กซ์ นะจำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่นะคะ เราบีบมาเรียบร้อยแล้วลืมเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่อย่าง Coffee Table หรือว่าโต๊ะที่อยู่หน้าโซฟาเจตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็น Solid Wood เลยนะคะ ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นไม้ยี่ห้ออะไรนะ แต่ว่าสวยมากและเขาก็แบบมีความสวยตามสภาพเขาอะค่ะ อย่างตอนนี้สภาพดีมากเลยนะ ด้วยความที่ว่าเจ้าของบ้านเขามีแม่บ้านอยู่ด้วยเนาะ เขาก็เลยทำให้บ้านทุกๆอย่างดูสภาพดีมากแล้ว อันนี้ก็เป็นเหล็กจริงนะคะ งานเฟอร์นิเจอร์คือเนียบมากก็คือตามคุณภาพของชนินเลยค่ะ ทีวีตัวนี้ก็มีความ curve นะคะ เวลานั่งตรงโซฟาคือแบบทั้งโซฟาดูดวิญญาณด้วยนะคะ แล้วก็ดูทีวีไปแบบจอ curve แบบสวยมากเลยค่ะ และนี่คือชุดเครื่องเสียงนะคะของ เจ บี แอล ค่ะ ตัวนี้ก็ได้ไปกับบ้านเลยนะคะ ทุกอย่างในบ้านที่เราเห็นทุกชิ้นนะคะ ได้ไปหมดเลยนะ ไม่ได้เอาอะไรออกจากบ้านเลยนะคะ อย่างกระจกบานนี้นะคะ ก็ประมาณ เจ็ดหมื่น เช่นกันค่ะ ตัวนี้ก็เป็นกระจกที่ดีไซน์พิเศษค่ะ และตู้ค่ะ นี่ ตู้ตัวนี้ก็เป็น Solid Wood ของจริงเช่นกันค่ะ ข้างในนี้เขาก็จะมีฟังก์ชันเก็บของนะคะ คือหนักมาก เจ้าของบ้านบอกว่าเราไม่สามารถที่จะโยกย้ายตู้ตัวนี้ด้วยตัวเองได้นะคะ และเขาก็ยกให้เจดูด้วย <laughs> หนักมากจริงๆค่ะ ลายสวยมากค่ะ นี่เขาจะตกแต่งเป็นแนวผสมผสานนะคะ มีความโมเดิร์นค่ะ สังเกตจากโทนสีที่เขาเลือกใช้นะคะ เขาจะใช้เป็นสีขาว ครีม ดำ แล้วก็เทานะคะ เขาจะตัดกันไปตัดกันมาประมาณนี้นะ มีโซฟาตัวกลมๆค่ะ อยู่กลางบ้านตรงนี้เลยนะคะ คือสภาพทุกอย่างที่เจเห็นในบ้านนะคะ คือเจ้าของบ้านไม่บอกว่า เอ้ยเนี่ยพี่อยู่มาแล้วนะ อะไรประมาณนี้ คือเจรู้สึกว่าบ้านหลังนี้เหมือนเป็นบ้านใหม่เลยนะคะ คือทุกอย่างสมบูรณ์มาก สภาพคือสมบูรณ์มากจริงๆค่ะ อยากให้มาเห็นด้วยตาตัวเองนะคะ หากใครที่ตามหาบ้านบรรยากาศดีๆในแม่ริมนะคะ จะอยากให้มาดูบ้านหลังนี้นะ ดูประตูเขานะคะ ผนังตัวนี้ติดวอลเปเปอร์หมดเลยนะ ห้องนี้เป็นห้องทำงานนะคะ ซึ่งไซส์ห้องนี้สามารถที่จะทำเป็นห้องนอนได้เช่นกันค่ะ ห้องนี้จะได้วิวหน้าบ้านด้วยนะคะ ได้วิวสีเขียวหน้าบ้านค่ะ ติดกับเคาน์เตอร์บาร์นะคะ ซึ่งตรงนี้เขาก็เป็นประตูบานเลื่อนให้ค่ะ และก็มีนี่ติดมุ้งลวดให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะ ห้องนี้ถูกจัดเป็นห้องทำงานนะคะ และเหมือนกันค่ะ เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวพวกนี้คือ story อยู่นะคะ อยากให้ดูโซฟาตัวนี้นะคะ อันเนี้ยมาจากฮ่องกงนะคะ ซึ่งสภาพสวยมากค่ะ เป็นลายแบบแผนที่โลกนะนะคะ ก็จะวางกับทีวีซัมซุงนะคะ เป็นแบบขาตั้งพื้นนะ และอันนี้เป็นมุมหนึ่งที่เจรู้สึกว่าห้องนี้มันดูกิมมิคขึ้นมาทันทีเลยค่ะ คือการที่เขาอยากได้แสงธรรมชาติจากข้างบ้านเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ใส่เป็นอิฐแก้วนะคะ ซึ่งทำให้ห้องนี้มีความเป็น contemporary นะคะ อย่างตอนแรกเจเห็นอะเจมีความรู้สึกว่า เอ้ย ห้องนี้ดูมีชีวิตชีวาอย่างเงี้ยค่ะ ถัดมานะคะ ประตูบานนี้นะคะ เป็นบานเลื่อนค่ะ ซึ่งข้างในจะเป็นห้องน้ำค่ะ ซึ่งห้องน้ำห้องนี้ใหญ่เลยนะ มีโซนเปียกให้ด้วยเช่นกันค่ะ และก็มีโซนแห้งนะคะ decoration ทุกอย่างในบ้านได้หมดนะคะ และเหมือนที่เจบอกอยากยืนยันคำเดิมว่า สภาพดีมาก ส่วนตัวพอกลับมาสู่บริเวณ common area โถงกลางบ้านตรงนี้อีกรอบนะคะ จุดหนึ่งที่ทำให้บ้านหลังนี้สวยและลงตัวนะคะ คือเพดานค่ะ อยากให้ดูเพดานเขานะคะ เขาได้ทำร่องนะไว้ สวยมากเลยค่ะ แล้วก็ติดพัดลมมิสเตอร์เคนนะคะ เดี๋ยวเจพามาดูห้องนอนอีกห้องหนึ่งก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปห้องนอน master นะ ห้องนี้เป็นห้องนอนที่อยู่ติดกับห้องน้ำเมื่อกี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็มีเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ค่ะ เตียง แล้วก็ตัวเครื่องแป้งนะคะ ติดทีวีให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ละห้องก็มีแอร์ให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะ ทุกห้อง ก่อนจะไปต่อกันที่ห้องนอนนะคะ เราตอนนี้เราอยู่บริเวณ island ค่ะ ครัวตรงนี้ทั้งหมดนะ เขาตั้งใจทำขึ้นมานะคะ ซึ่งครัวที่เนี่ยเป็นของแบรนด์ Homey Kit ค่ะ ซึ่งคุณภาพคือดีมาก อยากให้ดูพวกฟังก์ชันเขานะคะ แล้วก็การแบบ finishing เขาอะ คือเวลาเราเปิดปิดสัมผัสทุกอย่างคือเราจะรู้ว่าของ quality อะเป็นแบบไหนนะคะ ใช่ และแบบนี้ก็คือใช้ไปยาวๆได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะกันน้ำค่ะ ตรงนี้ก็มีไมโครเวฟนะคะ เตาอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ชั้นวางของ อย่างตำแหน่งนี้ก็เอาไว้โชว์แก้วนะคะ สวยมากเลย เจรู้สึกว่าครัวตรงเนี้ยมันมาสอดรับกับซีลิ่งด้านบนที่เป็นสีเทาอะค่ะ และตัวประตูแต่ละบานที่เขาทำขึ้นมา ทุกอย่างมันเป็นในทิศทางเดียวกัน แล้วมันทำให้บ้านหลังนี้ดูมีเสน่ห์มากเลยอะค่ะ เป็นบ้านที่อยู่อาศัยแบบง่ายๆ สบายๆค่ะ เหมาะสำหรับแม่ริม feel นั้นน่ะนะคะ นะคะ อยากให้ดูที่จับทุกอย่างคือแบบดีมากจริงๆค่ะ ตำแหน่งนี้เขาจะใส่เป็นเตาแก๊สนะคะ ให้มาสองเตาค่ะ ซ้ายขวานะคะ มีหน้าต่างเอาไว้เปิดระบายอากาศได้นะคะ ฮูดดูดควันก็ขนาดใหญ่มาให้เลยนะคะ และซ้ายมือตรงนี้ก็ยังมีตู้ลอยนะคะ ซึ่งตัวนี้เก็บของได้เยอะมากเลยค่ะ ตัวนี้ชนินเช่นกันค่ะ สุดทางเดินของเรานะคะ จะเป็นซักล้างนะคะ มีทั้งเครื่องอบผ้าแล้วก็เครื่องซักผ้านะ และเราสามารถที่จะเดินด้านข้างบ้านนะคะ ไปยังหน้าบ้านได้ด้วยเช่นกันค่ะ ตรงนี้ก็เก็บงานให้เรียบร้อยมากเลยค่ะ เก็บกระเป๋าแล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่บ้านได้เลยนะคะตรงนี้เราก็จะมาสู่บริเวณเทอเรสหลังบ้านนะคะ ซึ่งบริเวณตรงนี้เราจะพบกับโซลาร์เซลล์ค่ะ ที่นี่เขาติดโซลาร์เซลล์ ห้า กิโลวัตต์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ด้วยค่ะ แบตเตอรี่ สิบสี่ กิโลวัตต์นะ ก็ป้องกันเลยค่ะ หากมีการไฟตก ไฟกระชากอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้รับผลกระทบหรือเกิดอันตรายใดๆนะ ทางซ้ายมือของเจนนะคะ ตรงนี้ติดเครื่องกรองน้ำไว้ให้แล้วนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์จากเกาหลีค่ะ อันนี้เป็นแบบ alkaline นะ ทุกจุดของบ้านคือใช้งานได้จริง แล้วเจมาบริเวณตรงนี้แล้วเจจะมาสะดุดกับตู้เย็นตู้นี้ตู้นี้ค่ะ ตอนแรกเจนึกว่าเป็นดีไซน์พิเศษนะคะ แต่ว่าเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วสีเขาก็เป็นสีเทาเนี่ยแหละ แต่บังเอิญว่าทำความสะอาดนะคะ เราไปเจอ อ่า น้ำยาตัวหนึ่งเนี่ยแหละ แต่หมายถึงว่า ตัวเขาอะก็ใช้งานได้ปกตินะ คือเจเปิดมาปุ๊บอย่างเงี้ย ก็คือเย็นทุกอย่างใช้งานได้และข้างในสภาพใหม่ทุกอย่างคือดูดีนะ แต่ข้างนอกอะสีมันเปลี่ยนไปด้วย แต่เจบอกเลยว่าเป็น เป็นอะไรที่ส่วนตัวนะชอบ แบบ โอ้ สวยเฉยเลยค่ะ ก็เลย อยากเล่าให้ฟังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นครัวไทยค่ะ ทุกอย่างคือคิดมาให้ทำมาให้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าหลังนี้คืออยู่อาศัยจริงนะคะ และเจ้าของบ้าน แค่ขายบ้านค่ะ ขายบ้านแค่นั้นเลย เพราะว่าเขาไปซื้อบ้านใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ย้ายไปอยู่บ้านใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ให้เจมา ทำคอนเทนต์นะคะ และขายบ้านหลังนี้นั่นเองค่ะ สตอรี่น่ารักน่ารักเลย เขาเป็นเจ้าของบ้านนะคะ เป็นคู่รักอยู่กันสองคน น่ารักมากค่ะ แล้วพลังงานเขาดีมาก แล้วเป็นคู่รักที่สวีทมาก แล้วเจบอกเลยว่า คือหลายคนอาจจะยังแบบไม่ เขาเรียกว่า ยังไม่คุ้นชินกับการซื้อบ้านมือสองอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยอยากให้เปิดนะคะ เพราะว่าอย่างตัวเจเองนะคะ ซื้อบ้านมือสองเพราะว่า location แล้วก็ชอบ renovate แล้วก็ชอบแต่งบ้านนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ค่ะ อย่างบ้านหลังเนี้ยมุมมองเจนะ เจรู้สึกว่าด้วย location ที่เขาอยู่ด้วยสิ่งที่ได้อย่างเงี้ยค่ะ และสังคมสิ่งแวดล้อมเพื่อนบ้านเงี้ย เจรู้สึกว่ามันเป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะคะ เป็นราคาที่รู้สึกว่า อืม รับได้ แล้วก็ยังคุยกันได้อยู่นะ สำหรับคนที่สนใจบ้านหลังนี้จริงๆนะคะ อาจจะอยู่ตรงนี้นะคะ ซ้ายมือของเจค่ะ ตรงนี้เป็นเครื่องทำน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ ก็สามารถที่จะกดเพื่อที่จะดื่มน้ำได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็ให้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้เคยเป็น เคาน์เตอร์บาร์เก่าค่ะ ซึ่งจริงๆตรงนี้สามารถที่จะทำเป็นห้องเก็บของได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้ หรือจะทำเป็นห้องนอนเด็กก็ได้ ได้หมดเลยค่ะ ตรงนี้ยังมีพื้นที่ที่จะ โอ้ทำได้อีกเยอะตรงนี้นะคะ ตอนนี้เจจะพามาดู ห้องนอนใหญ่แล้วค่ะ น่าเจชอบมากเลยนะ ทุกอย่างคือแบบเราจับแล้วเราจะสัมผัสได้ถึงความคุณภาพสิ่งอะไรต่างๆที่เขาเลือกใช้อย่างเงี้ยค่ะ อย่างตัวรางตรงเนี้ย ฮาเฟเล่นะ เลยเลยทำให้เวลาเราแบบเปิดปิดตรงเนี้ยค่ะ มัน smooth มากเลยค่ะ เข้ามานะคะในห้องนอน master ค่ะ ตรงนี้เขาก็จะใส่เป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวหมดเลยนะ แต่ว่า ลงตัวมากเลยค่ะ อย่างตรงนี้นะคะ เตียงนอนตรงนี้เป็นแบบ king size นะคะ มีโต๊ะข้างเตียงซ้ายและขวาค่ะ ซึ่งตู้ข้างเตียงตรงนี้มันเป็นชุดเดียวกันกับ ตู้เสื้อผ้านะคะ ซึ่งเจชอบตู้เสื้อผ้าตู้นี้มาก ทุกอย่างคือ งานเขาแบบดีมากจริงๆอะค่ะ ไม่คิดว่าจะเจอแบบเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวในบ้านสเปคประมาณนี้อะไรแบบนี้ค่ะ เวลาเรานอนนะคะ สมมติเรามานอนกลางวันเราง่วงนอนเงี้ยค่ะ เพราะว่าอากาศที่นี่มันเย็นๆนิ่งๆเนาะ แล้วก็มาพักผ่อนในห้องนอนเราก็เห็นวิวนะคะ เห็นวิวทุ่งนา เห็นวิวสีเขียวข้างนอกบ้านเช่นกันค่ะ และเช่นกันเราก็เผื่อแฟนเราเนี่ยเนาะ นั่งทำงานอยู่นอกบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ออกกำลังกายอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เป็นบ้านที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางวาที่ ไม่ใหญ่อะสำหรับเจจริงๆ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางวาเป็นอะไรที่ใหญ่นะ แต่ว่าบ้านหลังนี้เขาออกแบบมาให้ทุกจุดในบ้านนะเชื่อมโยงถึงกันได้หมดเลย แล้วก็มองเห็นกันด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เข้ามุมอย่างสวยงามเลยแหละ และด้านในสุดก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ซึ่งตรงนี้แบ่งเป็นโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับบ้านสายหมอกค่ะ แปดจุดแปด ล้านบาทค่ะ ในอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ หากใครที่กำลังหาบ้านที่หลีกหนีความวุ่นวายจากในเมืองนะ และใกล้ชิดธรรมชาติ แต่ในขณะเดียวกันความสะดวกทุกอย่างก็อยู่ใกล้เราเพียง ห้า นาทีค่ะ คาเฟ่แอนด์รีสอร์ท ร้านกาแฟนะคะ Grab Starbucks นะคะ ทุกอย่างเข้าถึงเราที่บ้านหลังนี้เลยค่ะ ในระหว่างวันเราก็ได้ take time นะคะ ได้อยู่กับธรรมชาติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บ้านหลังนี้คือบ้านที่ เป็นตัวเลือกที่ดีของคุณนะคะ หากใครสนใจบ้านหลังนี้ก็สามารถติดต่อ เจ เจ Asset Story ได้โดยตรงเลยนะคะ คลิปหน้าเจจะพาไปดูบ้านสวยๆที่ไหนนะคะ ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราและทีมงาน Asset Story ด้วยค่ะ